standing s, <Silence>. <S, uh huh. <S you 've been right <All> o <along. S 1> p Hello. สวัสดีค่ะมาเจอกันกับเบลแล้วนะคะในช่องเบล่าชาแนลวันนี้ฝนตกทั้งวันเลยค่ะทุกคนค่ะสิ่งที่พลาดไม่ได้นะคะหมูกระทะทุกฟ้าตัวเองค่ะทุกคนนี่ตอนนี้เราก็อยู่ที่อาปาสาขาบางบนห้านะคะทุกคกว่าผมกินเยอะมากนี่เลยค่ะ ยกทะเลยกทะเลมาไว้ที่นี่แล้วนะคะมีทุกอย่างค่ะทุกคนคือแบบองสดมากสดมากจริงๆแล้วนี่คือหมูระทะแบบครึ่งมากค่ะทุกคนจะให้ดูน้ำจิ้มเป็นซูมน้ำจิ้มคือคือเด็ดมากนะคะไงก็มากินกับเรวนะคะก่อนจะไปกินเดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาให้เร็วด้วยแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูว่าที่ร้านเขามีอะไรเด็ดๆอะไรจึง้งๆบ้างแบบฟุ้งวปังๆนะคะทุกคนไปชมกันเลยจ้า มากินกับเ้วนะคะ <ST AN TS> แล้วคุณขานอนไหมคะนอนไหมคะคุณขาโอไหมให้สูบไปเลยนะคะักนนมาค่ะขอสักหนึ่งคำค่ะคุณขา น้ำจิ้มเป็นไงคะหาบานนิดนึงน้ำจิ้มเป็นไงคะหาบานนิดนึงอ๋อแต่ก็โอเคอยู่ใช่ไหมโดยรวมอร่อยใช่ไหมห<า>อร่อยนะคะมีฟูดเราหนูวาราคูป้าเราคะ่ะมาค่ะทุกคนนี่หมึกกรอบนะคะ ต้องหูหาเพราะว่าหมูยังไม่ถูกติดนี้ไปก่อนหัวละสองร้อยเก้าจุดเก้าบาทนะคะฟรีน้ำบุฟเฟ่แล้วก็ไม่จำกัดเวลาค่ะทุกคน สำคัญคือไม่จำกัดเวลาน,นะคะนี่เราก็ม้างแต่ร้านเปิดเลยคะ่ะปีน้ำใช่ไหมไห About how we've been so blind So say I've waited till it's too late No rest For lovers who are undetermined I just wanna be certain I don't wanna waste all our time Wondering if we're right I've been waiting for a sign we are, I Wanna be part of mine are, I've been waiting for a sign are, I don't want are, you going away I've been waiting for ก,กินข้าวเราก็ต้องกินหวานนะคะทุกคนคือจะบอกว่ากินยังไม่ครบนะคะเพราะว่าคิวยาวมากไล่กินไปเรื่อยนะคะขนมหวานทับทิมกรอบน้องไองทับทิมกรอบไหนใช่ไหมม,มีให้เลือกเยอะมากเลยนะผลไม้ก็มีค่ะ กินน้ำเชื่อมไปหมดคุณแม่ตัวจะแตกแลวค่ะอตอนนี้กระทะเปลี่ยนสองรอบแล้วนะคะอาจจะมุมม,มัมนิดนึงนะออกอย่างอาจจะมุมม,มัมง We don't have to be lonely, we don't have to be hurting. Cause I'm feeling like you and I are perfect. I don't wanna be sorry, I don't wanna think every night. But how we've been so blind, so sad I'm waiting till it's too late. No rest for lovers who are undetermined. I just wanna be certain, I don't wanna waste all our time. Wondering if we right. I've been waiting for a sign. Wanna make you part of mine. I've been waiting for a sign. I don't want you going away. I've been waiting for a sign. Wanna make you part of mine. I've been waiting for a sign. Don't you feel the same? You want it for us, even though you don't wanna say it. I've been saying it softly, with no words. Give it enough, give it enough, give it enough, give it it you know, know. I'm begging for you, just waiting for you To show me your love, show me, me a love Cause I'm gonna be suddenly to be blowing